สวัสดีทุกคนด้วยครับผมเป็นไงบ้างครับกับ teaser ในการ Chain Lightning Boss เฟนเรีย โหดไหม ลด delay แบบ 100% ไล่ไร้หลอดแล้วก็spam Chain Lightning build ในฝันของผู้เล่น Warlock หลายๆคนเลยนะครับสำหรับ build นี้แต่มันติดปัญหาว่า เฮ้ย ไอ้ build Chain Lightning เนี่ย มันงบเยอะมากเลยครับ คุณอาจจะต้องมีเคดง KD เลยนะ ถึงจะลด delay 100%ได้ แต่ถ้าคุณไม่มี KD แล้วคุณจะไปทำลด delay 100%ก็ได้เหมือนกัน แต่คุณจะยิงได้แค่ดอกละ 30,000 40,000 ต่อนัดเท่านั้น ซึ่งผมบอกเลยครับว่าในวันนี้ผมจะมาแนะนำบิวให้กับชาว Warlock ทุกคนใน Warlock Guide นี้เนี่ย เป็น build ที่ optimize งบมาอย่างดี ได้ไร้หลอด ได้ไร้ delay และยังยิง Chain Lightning ได้ดอกละเป็นแสน ซึ่ง damage ตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณดอกละ180,000ถึง190,000ครับ แล้วก็ไร้ delay ไร้หลอดนะ แต่มันก็จะยังสังเกตว่ามันยังไม่ไร้ delay ซะทีเดียว แต่ผมคำนวณมาให้มันยิงได้วิละ7ทีแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะ เรามาพูดถึงเซตกันดีกว่า ก็เซตที่ผมใส่เนี่ยคือนี่ครับผม เซตเทมอิน และ costume ก็เป็นคอร์สฟ้ากับคอร์ส Warlock 1 4 ส่วน มหัศจรรย์มากเซตนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเราทำ100%ยังไง งบเท่าไหร่กี่บาท ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามาตัดหน้า costume ทิ้งก่อน เพราะว่าผมใส่คอร์ส4ส่วน Warlock แล้วก็ใส่คอร์สฟ้า booster ได้ลด delay 10%ลดไล่10เปอร์นะครับ ในส่วนหน้านี้ ก็จบไปไม่มีงบ0บาทอันนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะซื้อคอร์ส Warlock มาใส่ก็เอาราคาคอร์สไปคูณเลย คอร์สแพงๆก็ 4-5 พันหรือ10,000ก็มี คอร์สถูกๆก็ใส่คอร์สแจกฟรีก็ได้ หรือว่าเป็นคอร์สตลาดทั่วไปเนี่ยก็จะขาย 4 ส่วน1,000นะครับ ตรงนี้ แล้วก็คอร์สฟ้าเนี่ยตัด เพราะว่าฟรี แต่ผมก็คงจะต้องใช้คำพูดว่าบิวนี้ต้องใช้คอร์สฟ้า ถ้าคุณไม่ใช้คอร์สฟ้าคุณจะใช้ บิวนี้ไม่ได้ประมาณนั้น มาถึงหน้าไฮไลท์ดีกว่า หน้าไฮไลท์เนี่ยเป็นหน้าที่ น่าจะหลายคนอาจจะบ่นเยอะที่สุด แต่หลายคนก็เลือกที่จะตามผม อ่ะ เรามาเริ่มจากอะไรดี ส่วนหมวกแล้วกัน ส่วนหมวกเนี่ย300 บาท การ์ดไอแซคเนี่ย100ค่า off แล้วแต่บุญแต่กรรม 500 400 300 เลเวล5ก็มี บางคนหมดไป 4-5 พันยังไม่ขึ้น 5 ก็มี แต่หมวกเนี่ยของผมเนี่ย ผมตีให้เป็น1,100แล้วกัน อ่ะ ตีค่าใบบวกด้วย ตีค่าการ์ด ตีค่า off ด้วย ตีว่า1,100ส่วนหูคาดุยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,000 เซตเทมอิน4ส่วนอยู่ที่11,000ครับ คุณฟังไม่ผิดเซตเทมอินเนี่ยอยู่ที่10,000 off เนี่ยผม off เอง จริงๆ ถ้าจะเอาลด delay 100เนี่ยผมต้อง off ให้ได้ 9%แต่อันเนี้ยมันได้ 5 ได้ 5 ก็ยิงได้วิละ7ทีแล้วก็เลยใช้ไปก่อนครับ และก็อันเนี้ยได้ลด delay 15 ถ้าคุณใช้บวก 11 ได้ไหม บอกเลยว่าได้ เพราะว่าการ์ดอันเนี้ยไม่มีผล แล้วการ์ดไอจอยก็ไม่มีผลกับการตีบวก หมายความว่าคุณแค่ใช้มัฟเทมลด delay 15 บวกอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องบวก 12 นะครับ แล้วก็ตัวรองเท้านี้ผมใช้เป็น spell 5 กับ Speed of Light ซึ่งไม่จำเป็นใช้แค่ spell 5 ก็ได้ Speed of Light ตัดทิ้ง ส่วนการ์ดเนี่ยผมใส่เป็นการ์ดฮีเมเมส3ปีเพื่อเอาโบนัสเลือดและ delay โดยฮีเมเมสเนี่ยจะได้ลด delay 6 เปอร์ครับ แล้วก็การ์ด2ปีตรงเสื้อเนี่ยจะได้อีก 3 เปอร์ แล้วตรงนี้ใส่เป็น First Anniversary ก็ตอนนี้เนี่ยงบอยู่ที่เท่าไหร่ละ งบอยู่ที่ 18,000คาถานี้ถูกมาก spell 44 ขึ้นไป ขอตีบวก10 300 บาท โล่ตรงนี้อะไรก็ได้ อันนี้ผมใส่โล่วาเคเคเฉยๆ เอาลด damage นะครับ แล้วก็แหวนวงนี้ถ้าคุณได้ซื้อตอนโปร รับก่อนวงละ 6,000 ซื้อมา 2 วง 12,000 จบแล้วครับ รีวิวงบ 30,000 บาท เนี่ยงบ 30,000 บาทคุณได้ละลด delay 100%ลดไล่ 100%ซึ่งตรงลดไล่เนี่ย มันจะได้ลด fix 0.5 ที่หมวก 0.5 ที่ costume ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าคุณมาไล่เนี่ย ก็คือคอร์สฟ้าเนี่ยให้ลดไล่ 10 เปอร์ ประดับข้างละ 15 2 ข้างเป็น 30 รองเท้าให้อีก 10 จากตรงนี้เป็น 50 ใช่ไหมอันเนี้ยให้อีก 20 เปอร์ เป็น 70 อันเนี้ยให้อีก 15 เปอร์ เป็น 85 แล้วมันจะมีลดไล่อีก 10 เปอร์น่ะ เดี๋ยวผมหาก่อน ผมเองก็จำไม่ได้แล้วว่าอีก 10 เปอร์อยู่ตรงไหน นี่อันนี้ลดไล่จากใบคาบอีก 10 เปอร์เป็น 95 ครับ ซึ่งณจุดนี้ 95% เนี่ยมันจะขาด 5 เปอร์ มีทางเลือกให้คุณก็คือ Red Booster อันนี้ เห็นไหม เดี๋ยวปั๊บ Red Booster มันกำลังจะหมด ตอนนี้ผมไร้หลอด แต่พอ Red Booster หมดเนี่ยผมจะมีหลอด 5% มีทางเลือกให้ 2 ทางครับ คือกิน Red Booster หรือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่ลด VCT 5% อย่างเช่นมิยาบิหรืออาริเซล อย่างเช่นมีไหมมีอาริเซลไหม ไม่มี ไม่มี ไม่ได้อยู่ในคาฟ้าตัวนี้ มันก็จะลดไล่ได้ 5 เปอร์ทำให้เราไร้หลอดเหมือนกันครับ ก็เลี้ยงเป็นเลี้ยงสัตว์ก็ได้ หรือว่าจะกิน Red Boost ก็ได้ มีค่าเท่ากัน แล้วจากนั้นก็คือ Delay เนาะ Delay เนี่ยคอร์สฟ้าให้ 10 เปอร์ครับ แล้วก็แหวนวงละ 15 เปอร์เป็น 30 มัฟให้อีก 15 คาถาตีบวก 10 ให้อีก 15 เปอร์ ส่วนปากเนี่ยใส่ combo จะได้ 7 เปอร์ ส่วนเสื้อเนี่ย off มา 5 แล้วก็ส่วนหมวกได้อีก 5 จากนั้นใส่การ์ด combo ฮิเมเมสกับการ์ด 1 ปี 2 ปีเนี่ยจะได้ 9 เปอร์ ตอนนี้เป็น 96 ครับ ขาดอีก 4% ก็จะลด delay 100%แล้ว ซึ่งผมเสียดายมากเสื้อไม่ Perfect Roll แต่ต้องบอกว่าสุดแล้วนะ ตอนนี้ผมสามารถใช้ทุก skill ของ Warlock แบบวีละ 7 ทีได้แล้ว ในจำนวน delay ที่เหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็น Chain Hail Kim Inferno หรือว่าจะเป็น Comet Soul Expand ได้หมดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในจุดสูงสุดแล้ว ซึ่ง บิวนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์ หลายคนเนี่ยที่ฟังมาเนี่ยอาจจะแบบอุ้ยบิวคุณมันแพงไปมันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันไร้เหตุผลมาก นี่ครับเดี๋ยวผมใส่ 17.1 ใส่คู่คาถาคุณก็ได้ใส่กับมัฟนี่แค่นี้เนี่ยเราก็ลด delay เท่านั้นเท่านี้ ซึ่งผมจะบอกว่าใช่บิวอย่างอื่นเนี่ยมันมีครับบิวที่ลดไล่ลด delay ได้เหมือนกันแต่มันเบา เพราะว่าบิวของผมเนี่ยสามารถที่จะยิง Chain Lightning ใส่ monster ที่ไม่ชนะธาตุเนี่ยได้ดอกละ 200,000 ถูกไหม แต่บิวส่วนใหญ่ของผู้เล่นที่เลือกจะทำลด delay 100% ลดไล่ 100% เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะยิงได้หลักหมื่นต้นๆ ถึงหมื่นปลายๆ ขนาดอัดการ์ดพวกแบบว่าเอเวล่าอะไรด้วยนะ อันนี้ผมใส่มาฟกาถ้าผมใส่เอเวล่าอย่างเงี้ย หรือผมไปใส่ไอ้จอยอย่างเงี้ยที่มัฟเนี่ย ผมก็จะสามารถที่จะ Chain Lightning ได้ดอกละ 500,000 อะไรก็ว่าไปใช่ไหม หรือถ้าใส่การ์ดแบบว่า Soul Fragment Teddy Bear ก็ได้ประมาณสัก 5-6 แสน แต่อันเนี้ยผมไม่ใส่อะไรเลยครับ แล้วก็มายิงสดเลย เพราะว่าผมกะรอ Comet ไง ผมทำรอ Comet ผมต้องบอกไปก่อน ทีนี้เนี่ยหลายคนก็จะแบบ ดูแล้วเนี่ยบิวนี้มันก็ดูน่าสนใจดีใช่ไหม หลายคนอาจจะรู้สึกน่าสนใจ damage แรงด้วย ไร้หลอดด้วย ไร้ delay ด้วย สแปมได้วิละ5ทีด้วย ก็ถือว่าดีนะครับ แต่บางคนอาจจะมองว่าไม่ตอบโจทย์ ก็ถือว่า เป็นบิวที่ผมเอามาแชร์แล้วกันเนาะสำหรับบิวนี้ก็คือบิวลดไล่ 100% ลด delay 100% ลด flick 1 วิ แล้วในอนาคตเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเอาไว้รอเล่นโคเมตเพราะฉะนั้น คาถาเนี่ยจะได้เปลี่ยน คุณอาจจะมองว่าบิวนี้จุดอ่อนคือคาถา มันเป็นคาถาที่เบามากเลยครับจานม่อน จานม่อนใส่รูติรัสไม่ได้ จานม่อน delay ขาด ถ้าจานม่อนใส่รูติรัสนะครับ ตอนนี้จานม่อนน่าจะยิงแรงกว่านี้สัก 200,000 ใช่ แต่ว่าอย่างที่ผมพูดครับ ผมเอามาทำรอโคเมต ผมมีคาถาเหมือง 3 รออยู่แล้ว ลด delay 20% ลดไล่ 30% เพิ่ม damage เวทไร้ธาตุ MEDK 200-300 ทั้งแบบ 1 มือและ 2 มือให้ลดไล่กับ delay เท่ากัน ต่างกันที่ MEDK ครับ ผมมีคาถารอผมแล้ว ก็หวังว่าบิวนี้จะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจจะทำ Chain Lightning ลด delay 100% อยู่ ฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่น Warlock และอยากที่จะได้ Build Chain Lightning แบบแรงรัวเร็วในงบที่ไม่เกินเอื้อมมากนะครับ ก็ประมาณ 30K เนี่ยได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทันแหวน ไม่ทันกดตอน 6,000 ตอนที่ผมบอกให้กดนะ ตอนนี้แหวนอยู่ที่วงละ 15,000 ครับ คุณก็จะต้องเพิ่มงบ แหวน 2 วง 15,000 ใช่ไหม ตอนแรกบิวมัน 30,000 คุณก็ต้องบวกไป 15,000 กับ 15,000 ก็จะกลายเป็น 48,000 ตอนนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อแบบแหวนเดียวได้นะครับ แต่ถ้าคุณทันกดการันตีมันจะอยู่แค่ 30,000 แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกโหจ่ายเยอะจังเลยครับ มีบิวอื่น อีกแต่ใส่ KD แท้เป็นแสน คุณต้องจ่ายเงินเป็นแสนเพื่อคุณจะยิงให้ได้แรงและรัวเท่าผม แต่ถ้าเกิดว่าคนที่จ่ายเป็น KD จริงๆนะ ผมบอกได้เลยครับว่าของชิ้นอื่นเขาก็เปลี่ยนเหมือนกัน เขาจะยิงแรงกว่าผมอีก เขาจะ Chain Lightning ได้ดอกละ 7-8 แสนเลย โดยที่สามารถรัวได้เวลา 5-6 ทีด้วย ก็เรียกว่าทำตามงบเนาะ งบเรามีแค่นี้เราก็ใช้แค่นี้นะครับ เอาละครับ วันนี้ Warlock Guide คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ใครอยากใช้ตารางเนี่ยก็สามารถที่จะสมัคร Member Sheet of Power เข้ามาลองใช้ได้นะครับ คุณจะได้ Optimize Item ของคุณได้เหมือนตัวละคร Warlock ของผมตัวนี้ยังไงล่ะ เอาละครับ วันนี้ไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปครับผม อย่าลืมกดซับกันด้วยนะ
ドランドラドラン。